เราไม่สามารถยกระดับจิตด้วยการฟังคำอธิบายเพียงคำสองคำ เพราะการยกระดับจิตต้องทำด้วยการฝึกจิต ฝึกสมาธิเท่านั้นจริงหรือไม่ ผมอยากให้ทุกคนลองนึกดูนะครับ ในสมัยที่เราเป็นนักเรียนน่ะ ที่เราเรียนคณิตศาสตร์อยู่ในห้องครับ ในห้องเรียนที่แบบส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ 40 คนเนาะ คนที่เรียนคณิตศาสตร์และเข้าใจเลยในห้องเรียนน่ะ มีกี่คน คุณเป็นหนึ่งในนั้นไหม ตอนคุณเรียนคณิตศาสตร์อ่ะ คุณรู้เรื่องเลยหรือเปล่าตอนอยู่ในห้อง มันจะมีทั้งคนที่รู้และคนที่ไม่รู้ใช่ไหมครับ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์อ่ะ มันจะมีเด็กบางคนที่แบบเก่งคณิตมาก แล้วก็ตอบคำถามได้เข้าใจเลยในห้องเรียนเบ็ดเสร็จ แต่มันก็ยังจะมีคนที่ต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติม ถึงจะเข้าใจ และมันก็ยังมีคนที่จะต้องกลับไปทำการบ้าน กลับไปทำแบบฝึกหัดฝึกทำถึงจะเข้าใจ และมันก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็แบบไม่อยากเรียนรู้เลย ก็มีเหมือนกัน มันก็แล้วแต่ลักษณะของคนถูกไหมครับ ผมอะในสมัยเรียนคณิตศาสตร์ตอนอยู่ม.5 ผมเคยถูกครูคณิตศาสตร์ด่าว่า ด่าในกลุ่มแก๊งของผมอะ ไอ้พวกบัวใต้คอนกรีต คือแบบ <laughs> คือไม่ใช่แค่ใต้ตมนะ ใต้คอนกรีตคือมันแข็งมากอะมันขึ้นไม่ได้ คุณเข้าใจว่าเรานึกถึงที่พระพุทธเจ้าตรัสอะว่าเรามีบัวสี่เหล่าอะ ก็คือบางคนน่ะที่แบบเขาผุดพ้นน้ำแล้วอะ เขาฟังนิดเดียวเขาก็ได้ปัญญาเลย เขาก็สามารถบรรลุธรรมได้เลยอะ บางคนเราก็ต้องแบบไปคิดต่อไปฝึกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย คนเรามันแตกต่างกันครับ การที่ผมพูดอะ บางคนฟังแล้วเขาก็รับรู้ได้เลย จิตเบาได้เลย ผมไม่สามารถที่จะแบบพูดในคลิปเดียวเพื่อคนทุกประเภทได้อะบางคนก็มีความรู้ที่สูงแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็จะมองว่าสิ่งที่ผมพูดมันอาจจะ เป็นขั้นเบสิกหรือเปล่าในบางคน บางคนก็มองว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันต้องศึกษาตาม ความสามารถของเรานะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความสำคัญให้คุณค่า มากหรือน้อย บางคนก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นคนที่เก่งมาก บางคนอยากจะเป็นแค่คนที่ทำได้ก็พอ มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะ จะให้ตัวเองเป็นแบบไหน เหมือนการเรียนรู้ครับ เราอยากจะเป็นคนที่เรียนรู้ง่าย หรือเราอยากที่จะเป็นคนเรียนรู้ยาก มันอยู่ที่ตัวเราเองครับ ว่าเราตั้งใจแบบไหน แนวทางการเกิดของปัญญาครับ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่ามี3ทาง หลักๆเนาะ เอาแค่หลักๆ ปัญญาที่เกิดจากการฟัง ปัญญาที่เกิดจากการคิด และปัญญาที่เกิดจากการอบรมจิต แต่จริงๆรายละเอียดมันก็มีมากกว่านั้นนะมันมีปัญญาที่เกิดจากการสอนอะไรอย่างเงี้ยด้วยพูดไปเราสอนไปเราก็จะได้เกิดปัญญาขึ้นมาเองด้วยเพราะเราคิดตาม มันก็พิสูจน์ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ปัญญาหรือการตื่นรู้ของเราจิตที่เรามันจะพัฒนาขึ้นไปอ่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำวิธีเดียวโดยการฝึกสมาธิการฟังมันก็มีประโยชน์ ผมไม่อยากให้เราด้อยค่า วิธีการวิธีใดวิธีหนึ่งเพราะแต่ละวิธีจะมีกลุ่มเป้าหมายที่ได้ประโยชน์ในวิธีนั้นๆเสมอ สิ่งสำคัญเลยคือเราอ่ะต้องดูว่าใจของเราอ่ะวิจารณ์แบบไหน ถ้าใจของเราฟังแล้วเรามองไม่เห็นข้อดีของสิ่งที่ฟัง เราอาจจะต้องพิจารณาใหม่ว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างลองพิจารณาให้มันกว้างขึ้นครับขยายใจตัวเองให้มันกว้างขึ้นมาหน่อยแล้วก็พิจารณาฟังปัญญามันเกิดเมื่อเราอ่อนน้อม มันยอมรับมันพิจารณาอย่า ดูถูกคนที่มีปัญญาด้อยกว่าแล้วก็อย่ารังเกียจคนที่มีปัญญาสูงกว่าจงยินดีแล้วก็จงช่วยเหลือสังคมที่มันกำลังมาในแนวทางที่มันดีอะครับอย่าทำให้สิ่งที่มันดีเนี่ยมันเปื้อน เพราะว่าสิ่งที่มันไม่ดีอะมันเยอะมาก ในแนวทางที่คนกำลังทำดีกันหรือคิดไปในแนวทางที่ดีกันน่ะ ต้องช่วยกันนะครับ